เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงต้องขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งที่พระมารดาอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตคำตอบนั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าที่คุณคิด หลังจากประสูติพระโพธิสัตว์ได้เพียง 7 วัน พระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์แต่ด้วยบุญอันยิ่งใหญ่ในฐานะผู้ให้กำเนิดพระพุทธเจ้า พระนางจึงได้ไปจุติเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งเป็นหนึ่งใน 6 สวรรค์ของกลุ่ม กามาวจรภูมิ หรือภูมิแห่งกิเลสที่ยังมีรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส แม้เป็นแดนทิพย์ที่สงบ งดงาม และบริสุทธิ์ แต่ก็ยังมีความปรารถนาละเอียดแฝงอยู่ แม้พระนางสิริมหามายาจะอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งสูงกว่าดาวดึงส์แต่ด้วยพระเมตตาอันกว้างใหญ่ไพศาล พระพุทธเจ้าทรงเลือกเสด็จขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นกลาง ที่เปิดโอกาสให้หมู่เทพจากทุกชั้นมาร่วมรับฟังธรรมได้พร้อมกัน โดยธรรมดาแล้ว เทวดาแต่ละชั้นไม่อาจไปมาหากันได้ตามอำเภอใจ นอกจากดาวดึงส์เท่านั้น ที่เปิดให้เทวดาจากชั้นอื่นสามารถมาประชุมพร้อมกันได้ การแสดงธรรมณที่นั้นจึงก่อให้เกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มิใช่เฉพาะแก่พระมารดา หากยังรวมถึงหมู่เทพผู้มีบุญในสวรรค์ชั้นอื่นๆด้วย ในครานั้น พระนางสิริมหามายาเสด็จจากดุสิตลงมายังดาวดึงส์เพื่อรับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงด้วยพระมหากรุณา ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท่ามกลางหมู่เทพผู้มีบุญ พระพุทธเจ้าทรงประทับเหนือบัลลังก์แก้วกลางสวรรค์ ทรงแสดงพระอภิธรรม 7 คัมภีร์ ซึ่งเป็นธรรมะอันลึกซึ้งที่สุดในพระไตรปิฎก เมื่อเสียงพระธรรมแผ่ไพศาลไปทั่วสวรรค์ เทพทั้งหลายต่างสงบนิ่งในดวงจิต ขณะนั้นจิตของพระนางสิริมหามายาค่อยๆเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้ง จนในที่สุดก็ได้รับดวงตาเห็นธรรม นับเป็นปาฏิหาริย์แห่งเทวโลก ที่พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธะยังผลให้พระมารดาบรรลุธรรม เข้าสู่กระแสแห่งนิพพานอย่างสงบเย็น แม้พระองค์จะหลุดพ้นแล้วจากทุกพันธะแห่งโลก แต่ยังทรงแสดงออกซึ่งความกตัญญูอันสูงสุด การที่พระพุทธเจ้าทรงขึ้นไปโปรดพระมารดาในแดนสวรรค์ เป็นธรรมานุภาพที่แสดงให้เห็นว่า บุญคุณของผู้ให้กำเนิดไม่อาจลบเลือนได้ ไม่ว่าจะอยู่ภพใดก็ตาม แม้พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้จะพ้นจากวัฏสงสารแล้ว ก็ยังแสดงออกด้วยการกระทำอันเป็นแบบอย่างแห่งธรรมอันสูงสุด เมื่อครบกำหนด 3 เดือนในพรรษาบนสวรรค์ พระพุทธเจ้าทรงเสด็จกลับยังโลกมนุษย์ ณ บันไดแก้ว บันไดทอง และบันไดเงิน พระอินทร์เนรมิตบันไดทิพย์ 3 สาย ทอดลงจากสวรรค์ยังโลกมนุษย์ ทางขวาคือบันไดทองสำหรับเหล่าเทวดาชั้นสูง ทางซ้ายคือบันไดเงินสำหรับพรหมผู้บริสุทธิ์ และตรงกลางคือบันไดแก้วผลึก อันเป็นทางเสด็จกลับของพระพุทธเจ้า ท่ามกลางแสงธรรมที่สาดส่องทั่วฟ้าดิน ท่ามกลางหมู่เทพและมนุษย์ที่มารอรับเสด็จ เหตุการณ์นี้รู้จักกันในนามเทโวโรหณะ นับเป็นอีกหนึ่งมหาปาฏิหาริย์แห่งพุทธประวัติ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่เหนือโลก ยังทรงระลึกถึงพระคุณของพระมารดา แล้วเราผู้เป็นเพียงมนุษย์จะลืมได้อย่างไร จงตอบแทนด้วยการดำรงตนเป็นคนดี มีคุณธรรมนั่นแหละ คือการบูชาผู้มีพระคุณอย่างแท้จริง กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าในตำนานแบบนี้ในตอนต่อไป